เฮ้ เฮ้ เฮ้
เลิก
วันนี้อยู่นครปฐม เอากล้องชาร์จแบตมาอย่างดีแต่พลาสติกครับ
ได้
ลืมเอาเมมมาถ่ายแม่งด้วยมือถือเลย นี่
ตัวหน่วยทันละ
อันนี้เป็นคนที่มากความสามารถนะครับ
นี่มา
คู่แข่งชัดบอดี้สแลมครับผม
ชัดบอดี้สแลมอันนี้คือ
ชัดบอดี้
กูก็เอามาใช้กับเฮียละเมื่อวานแม่งเจอ
สแลม
ไอ้เหี้ยคิดเกือบไม่ทัน
มันไม่มีเว้ย
ตกมุก
ไอ้เหี้ยตบโคตรเหี้ยเลย อันนี้นะครับผมอันนี้คือต้นนี่ปกติจะเป็น เด็กบริการออฟปองศักดิ์
ตัวเขย่าเลยครับตัวเขย่าเลย
ครับผม เป็นวันที่ออฟวันออฟขา
ขาดคน
ดคนตีกลองใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
ก็จะเสริมไปมึงคิดว่าขาดอะไรล่ะ
ตัวเขย่าตัวเขย่า
ตัวเขย่าเลยนะ
ตาแดงนะ
อันนี้ตัวเขย่าเลย
ง่วงนอนครับนอนน้อย
ง่วงหรืออะไรมา
เมื่อวานมันไปเที่ยวมา
นอนน้อยโอ้ยอย่าสโฟกัสที่ตา
ครับ ต้นนี่จะเป็นมือกลองที่ เล่นแค่แถวบางนาก็นอนค้างนะครับ
ทำไมครับ
เป็นมือกองทุก
มึงเงินทำไมมึงนอนค้าง
ล่าสุดบางกะปิมันยังค้างเลย
อ๋อ มันมีด่านเยอะ
ครับผม
บ้านอยู่ลาดพร้าว
ต้นจะเป็นมีเอกลักษณ์อยู่อย่างหนึ่งเอ้ยเช็คว่าคนนี้ใช่ต้นมือกลองหรือเปล่า
เช็คยังไงครับ
คือ อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับอยู่อย่างนี้
อ๋อเขย่าโปเกมอน
ครับผม
บีท็อก
เนี่ย
ใครอยู่ใกล้ๆวะ
รู้เลยเป็นคนยังไงคนนี้
ที่การ bullet bwoyz ครับ
นี่มีรอยสักใหม่ด้วยนะฮะ ไหน
เย้แหวว
เฮียมองไม่ทัน
เย้แหวว
ช้า
นี่มีการนะครับ
ดีการครับ
ครับ เป็น MC อยู่ bullet bwoyz ครับ
ครับข้างๆนี่
นี่ดูเสื้อดูเสื้อเลยดูเสื้อเลยไง dj leo bullet bwoyz ไง
อันนี้ เป็นเด็กที่เล่นคอสเพลย์เป็น dj leo อยู่นะครับ
เป็นเขาเรียกว่าสตันแมนเวลาเฮียไปเข้าห้องน้ำเนี่ย
สตันแมนไอสัตว์เขาเรียก stunt double โอ้จะพูดภาษาอังกฤษก็เสือกโง่อีก ครับผมเขาเรียก stunt โอ้ยไอ้เหี้ยตบเหมือนจริงสัตว์เลยอ่ะ
มันเป็นการแสดงครับผม
ครับผม
เป็นการ
ไม่เจ็บ
คนนี้
พี่แบงค์โอเวอร์พี่แบงค์โอเวอร์เลส
อันนี้อะไรวะมึง เอาทหารเกณฑ์เข้าทีมเหรอ
เอาถ่านเกมมาคอยเซ็ตเครื่องให้
ครับผม
วินัยได้
ครับผมวินัยไกรบุตรอะ
ใช่
เล่นทำเหี้ยอะไรวะ อันนี้พี่เจนะครับพี่เจนี่เป็น sound ของโจวี่บอย นอกจากจะเป็น sound แล้วก็ยังขายอุปกรณ์ ดนตรีด้วย
ครับผม
ครับผม
ขายทุกอย่างเกี่ยวกับเสียงพี่
โอ้โหขายเสียง
ขายเสียงนี่เลิกครบนะ
เลิกคบนะขายเสียง
ครบไม่ได้ครบไม่ได้เพราะว่าเป็นคนขายเสียง
ไม่ว่างก็ไม่ว่างจะเอา
แต่ละคน อันนี้เอก
สวัสดีครับ
เอกเป็นไงดีวะ
พี่เอก1,500พี่เอก1,500
เอก1,500คืออะไรวะหาให้ได้เหรอ1,500หรืออะไร
เดี๋ยวพาไปจัดเลยครับ
เดี๋ยวพาไปจัดเมมในกระเป๋าแล้วไม่เจอไง
ครับ
แล้วไปเจอนี่มาแทน
เฮ้ย
โอเล่
โอเล่
นี่แม่ให้ดู เด็กปืนด้วย
ไอ้แจ๋ว
กะเอามาให้มึงแต่ความจริงนี่คือกูได้เม็ดนี้มาตั้งนานแล้วเว้ยแล้วอะไรรู้ป่ะ แม่งมี2 เม็ดอยู่ข้างใน
เฮ้ย แฝดอะเด็กปืนบอกแล้ว
เออมี2 เม็ดอยู่ข้างใน
เนื้อคู่เลยนะเนี่ยเด็กปืนไม่เคยต่ำกว่าหนึ่งครับ
เน่
เน่
ชัดเจนตั้งแต่เลิกกับเมียเนี่ยมึงเฮี้ยขึ้นเยอะ
เดี๋ยวเพิ่งมาจุดพักลงมารู้แกะรีวิวหน่อยขอดู2
แวะเข้าไป
เม็ดเฮ้ยค่อยๆเดี๋ยวดิ เอาแกะสิ โอ้โหทิ้งลงพื้นเลยโคตรเฮี้ยเลย
เฮ้ย
2 เม็ดจริงป่ะแฝด
นี่หนึ่งเม็ดนี่1 เม็ด เขาใส่มาผิดเหรอ
มันมีมา2 เม็ด
นี่
เย็ด
นี่เด็กปืน
แฝด
มันแพ็คใหม่ไม่ได้
แกะหน้าชิบหายเลยแม่งแค่ลูกอม
เด็กปืน
มา2 เม็ด เออดีเว้ย
อมดิ อมดิ ไม่นะ
ชงเหล้าให้เธอ
นี่ นี่ เอาปืนโอเล่
เลื่อยเปื่อยครับ ครับขอบคุณครับ
ครับไอ้เหี้ยมึงก็เอาซองอมเข้าไปมึงจะตลกแล้ว
นี่ไง อันนี้แกะมาแล้ว
เออ
ทิ้งไป
เออ
เลยให้น้องอยากไปบอกทางกับทางร้านให้เข้าใจ ข้าวเหนียวและปีกไก่ใครสั่งมา เก็บไปเลยนะ คนดีฉันสั่งแต่กุ้งแช่น้ำปลาแดกซีฟู้ดด้วยข้าวหลังจะไม่มาจะไม่โทร
และสุดท้ายที่ไหนหัวใจ มันร่ำรอ อยากจะมองหน้าเธอ สักที
ไอ้เหี้ยนั่นเล่นใหญ่แล้วเกิน
ลาเธอไป คนใจดำหน้าตาดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ
จบเลย แค่มีหนึ่งคำยังค้างข้างใด สุขาอยู่หนใดช่วยบอกทีปวดขี้
สิ่งเดียวที่อยาก
มีเพียงสิ่งเดียวที่ยังคอยเธอได้ และเป็นสิ่งเดียวชูมือขึ้นมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เคยได้ รู้แล้วที่ชอบผู้ชายแบบไหน จะได้มารักกันไปก่อนเธอ ลืมฉันไปก่อน ได้เลยไปก่อน ทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกัน
จะมีทศกัณฐ์ออกมาไหมเนี่ย
ลืมฉันลืมไปก่อน ได้ไหมลืมไปก่อน เสมือนว่าเราไม่เคยได้พบกัน ขอ อยากขอลองดูไหม
กูขายแค่หางเครื่องอย่างเดียวเนี่ย
รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้หลงรักฉันไหม อีกครั้ง
ลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนจะเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกัน อยากขอเราดูไปรู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหนจะได้เรารักกันไปอีกครั้ง กินสักแก้วหนึ่งส่วนตัวฉันต้องตั้งดีกันแค่พอ เป็นเพราะฉันไม่เมาเหล้าและเมารา
เก็บอาการได้เลยเก็บ
ใจเย็นครับ อยากจะเจอเธออีกสักที
ตอนนี้มีสติค่อนข้างดีเพราะว่าวันนี้เธอได้ว่าไป
เฮ้เฮ้เฮ้
และผมเองควรที่อยู่เหมือนกันที่ลุกไปกระดกน้ำไม่ทันที่แล้วหลังทิ้งเธอให้ตาย เอาเลยวะครับ เราเขาจริงเราในโลกนี้มีเราสองคน
โอ้ baby
เราได้ความรู้สึกที่มีภาคได้มันมีทุนไปเธอคงไม่เข้าใจ
ยังไงครับ
เพราะเธอชนไม่ได้
1 2 3 4 อ้าวเมามากแล้วทีนี้ไม่ไหวเลยว่าเธอไปพักก่อนกลับไปนอนมาน้ำร้อนกินสักแก้วหนึ่งส่วนตัวฉันนั้นรักดีก็แค่พอตึงๆเป็นเพราะฉันไม่เมาเหล้าและเมารา
มาแล้วยังนี้ไม่ไหวกันว่าเธอไปพักก่อนกลับไปนอนหาน้ำร้อนกินสักแก้วหนึ่งส่วนตัวฉันก็ไม่นี้ก็แค่พอจะสึกแต่ตัวฉันไม่เมาแล้วจะเมาแล้ว เมามากแล้วยังนี้ไม่ไหวกันว่าเธอไปพักก่อนอย่าไปนอนทำน้ำร้อนกินสักแก้วหนึ่งส่วนตัวฉันก็ไม่นี้ก็แค่พอจะสึกตัวฉันไม่เมาแล้วจะเมาแล้ว
เมามาพอเลยเฮีย
เอ็มเขาคุกเข่าขอแต่งงานแล้วล่ะ มึงจะรับหรือมึงจะไม่รับ
กำลังจะรับแล้วเห็นรูจมูกผม
ยกขึ้นมาดมนะครับไม่ได้อมนะครับ
ครับผม
เพราะเดี๋ยวข้างหลังตกใจว่าเอาขึ้นมาอม
โอ้โห โอ้โหท่าลุกกู
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องแนนซี่คุกิมิยะซาเซกิเลยค่ะเร็ว
เธอเป็นเมียณเดชน์เหรอ จบแล้วเราไม่คุยกับเธอแล้ว
เอ็มเขาต้องการไมโครโฟนครับ
ต้องการไมโครโฟนเหรอครับอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาต้องการไมโครโฟนครับไม่ใช่บานาน่าโบ๊ทครับเอ็มไง
ผัวณเดชน์นะคะ
ครับผมเอาเป็นผัวณเดชน์
ใช่ค่ะ
ครับผม
เป็นสาวเสียงนี่เองนะครับใช่ครับผม
ผม กลางวันทำอะไรครับผม
กลางวันนะคะเลี้ยงลูกค่ะ
กลางวันเลี้ยงลูก
ฮะ
เลี้ยงลูกหนึ่งเอ้ยเมียหนึ่งลูกห้าค่ะ
เมียหนึ่งลูกห้าครับผม
ใช่ครับ
กลางคืนนะครับ
คืนไปเที่ยวนอกค่ะ
ครับผม
กลางวันมีเมียนะครับ
ครับผม
กลางคืนมีผัวนะครับ
ครับผม
โอ้โห
เอาขอเสียงให้น้องแนนซี่หน่อยแล้ว ย่อได้ไหมลูกย่อได้ไหม